เพราะรักในเพลงลูกทุ่ง
หนูแชร์
จะอยู่ในกรุงหรือนาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุกลำเนา มีเสียงเพลงขับขาน เบิกบานรื่นรมย์หรือว่าตรมเศร้า เป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงา บทเพลงคลายเหงา ให้ชีวิตมีหวัง เด็กไทยทุกคนล้วนเคย ร้องอังอายบ้างสักครั้ง นี่คือสำเนียงที่ทรงพลัง เสียงเอื้อนที่เปรียบประดัง จิตวิญญาณบ้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก
โอเค
เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหา ให้คนที่จากลาบ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้อง ร้องเมื่อไรเหมือนใจอยู่ใกล้ กลิ่นดินกลิ่นฝนชื่นใจในทุกวันคืน ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมนาพ่อผ่าฟืน ลุงส่องรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน มีเสียงเพลงอยู่ทุกหน ปลุกคนสู้งานให้ลืมตาตื่น ถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องคลืนคลืน เหนื่อยหนักแค่ไหนจึงล้มไปทั้งยืน เพื่อจะหายกล้ำกลืน เมื่อยินเพลงหยอกเย้า บทเพลงที่เคียงข้างกัน ทุกคืนวันไม่เคยเหงา ปลอบใจเราให้คลายความเศร้า ฉันฟังมาแต่วัยเยาว์ ฉันรักเพลงลูกทุ่ง เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหา ให้คนที่จากลาบ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้อง ร้องเมื่อไรเหมือนใจอยู่ใกล้ กลิ่นดินกลิ่นฝนชื่นใจในทุกวันคืน เป็นเพลงที่ร้อง ร้องเมื่อไรเหมือนใจอยู่ใกล้ กลิ่นดินกลิ่นฝนชื่นใจ ฉันรักเพลงลูกทุ่ง
เดี๋ยวหนูเข้าไปดู
ภาพรวม หน้าต่าง ไม่มีป้ายกำกับ